สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ชื่นชอบในการวิเคราะห์คำนวณตัวเลขทุกทุกท่านเลยนะครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนออกนะครับกับสูตรร้อยมาลัยให้โชค นะครับในคลิปนี้แล้วก็จะมาฟันธงตัวเลขนะครับ สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับเรามาดูว่า วันที่สองพฤษภาคมนะครับ มีเลขตัวไหนบ้าง นะครับมีเลขตัวไหนบ้างนะครับ มีปากกากระดาษก็จดได้เลยนะครับนี่เป็นเลขที่เราฟันธงให้นะครับ หกเจ็ดศูนย์ มีความเป็นไปได้สูงมากนะครับเพราะว่าเลขตัวนี้นะครับมีวิธีคิด แล้วเวลาเราคิดออกมาแล้วนะครับ หนึ่งปีนะครับ หนึ่งปีนะครับไม่เคยผิดเลยนะครับ หนึ่งปีไม่เคยผิดเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นเรามีความมั่นใจว่าเลขตัวนี้ ตัวใดตัวหนึ่งหรือว่าอาจจะเป็นสองตัวหรืออาจจะเป็นทั้งสามตัวนะครับ น่าจะออกต่อเนื่องได้วันที่สองพฤษภาคม หรือว่างวดหน้านั่นเอง นะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูด้วยนะครับว่าเลขตัวนี้คิดกันยังไงนะครับทำไมถึงได้หกเจ็ดศูนย์ทำไมถึงหนึ่งปีไม่เคยผิดนะครับ เพราะว่าหลายๆท่านชอบคิดชอบคำนวณนะครับ ก็ลองฝึกคิดไปพร้อมๆกันนะครับตามสโลแกนของช่องเราเลขทุกตัวต้องมีที่ไปที่มา ทุกคนสามารถคิดเองได้ นะครับ และช่องของเรานะครับสนับสนุนให้ทุกท่านนะครับเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับห้ามนำไปเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด นะครับ เรามาดูกันนะครับว่าสูตรที่ว่าหนึ่งปีไม่เคยผิดคิดกันยังไง นะครับกับเลข หกเจ็ดศูนย์ตัวนี้ นะครับ ผมจะทำตัวเลขให้ดูนะครับวิธีการคิดการคำนวณนะครับผมจะทำงวดวันที่สิบหกเมษายนให้เลย ก็คืองวดที่เพิ่งออกไป นะครับแต่ทุกคนสามารถไปย้อนทำเองได้ นะครับทำดูเป็นปีได้เลยนะครับไม่เคยผิดสักงวดเลย นะครับ รางวัลที่หนึ่ง สองตัวล่างที่เพิ่งออกไปคงพอจำได้ ครั้งที่หนึ่ง หกเจ็ดศูนย์ หกเจ็ดแปดครั้งที่สอง นะครับ เลขท้ายนะครับเจ็ดเก้าเจ็ด ห้าห้าหนึ่งอันนี้คือครั้งที่หนึ่งที่สองนะครับเวลาเรียงเรียงให้ถูกต้อง จุดที่เราต้องใช้ในการคำนวณนะครับดูดีๆนะครับเวลาไปทำเองจะได้ทำง่าย จุดแรกให้วงไปที่หลักแสนรางวัลที่หนึ่งตัวนี้ นำไปบวกหลักพันรางวัลที่หนึ่งตัวนี้ใกล้ๆกัน นะครับ จุดต่อไปนะครับไปดูหลักร้อยครั้งที่หนึ่งเลขหน้า สามจุดนี้สำคัญมากนะครับเราคิดตัวเลขหนึ่งปีไม่เคยผิดเลยนะครับ วิธีการตั้งตัวเลขนะครับเริ่มแรก ให้ทุกคนตั้งเลขสามไว้ก่อน เลขสามนี่ตั้งไว้ตรงกลางแบบนี้นะครับเป็นเลขคงที่ต้องตั้งทุกครั้ง เสร็จแล้วนะครับ เก้าบวกสี่ได้สิบสาม ก็มาตั้งข้างหน้า เลขหกก็มาตั้งข้างหลังแบบนี้ ขั้นตอนต่อไปให้ทุกคนบวกร้อยมาลัยนะครับวิธีบวกร้อยมาลัยนะครับใครดูเป็นประจำก็คงจะพอทำได้ไม่ยากนะครับ สามบวกสามได้หก สามบวกหกได้เก้า หกบวกเก้านะครับจะได้เท่ากับสิบห้าก็คือห้านั่นเอง ห้าเพิ่มเป็นหก นะครับ หกเป็นเจ็ด นะครับแล้วก็เจ็ดก็เป็นศูนย์นั่นเอง นี่คือผลลัพธ์ ที่ผมได้ฟันธงให้นะครับ วันที่สองพฤษภาคม นะครับปีหกหกก็คืองวดหน้านั่นเอง จดไว้ดูได้ แล้วก็ไปทำดูได้นะครับหนึ่งปีไม่เคยผิดสักงวดเลยนะครับวิธีการยืดตัวเลขนะครับ นี่คือผลลัพธ์นะครับ วิธีการยืดตัวเลขนะครับเราพอเราได้ตัวเดียวตัวสุดท้ายนะครับให้ทุกคนเพิ่มไปหนึ่งแต้มก่อนก็จะเป็นเลขหก อันนี้คือเคล็ดลับการเพิ่มตัวเลขนะครับ พอได้เลขหกนะครับเราก็เพิ่มไปอีกหนึ่งแต้มก็จะเป็นเลขเจ็ด แต่ว่าตัวถัดไปให้เพิ่มไปสามแต้มแค่นั้นเอง ให้เพิ่มแบบนี้นะครับ ถึงจะทำถูกต้อง และนี่จะเป็นผลลัพธ์ในงวดถัดไปวันที่สองพฤษภาคม มีเวลาว่างลองไปทำดูนะครับหนึ่งปีไม่เคยผิดนะครับสูตรนี้มีความแม่นยำมากนะครับผม ทีนี้เรารู้เลขเด่นจะเป็นตัวนี้ เรามาดูการจับคู่กันนะครับเลขสามตัวจับคู่กันยังไง นะครับกับเลขเก้าศูนย์หกนะครับ เลขเพิ่งออกไปเก้าศูนย์เจ็ดงวดที่ผ่านมาออกเก้าศูนย์หก เกือบจะเป็นเลขซ้ำนะครับ ก่อนที่เราจะมาดูวิธีการคิดการคำนวณสามตัวนะครับเรามาดูเลขสรุปก่อนเพราะว่าหลายๆท่านอาจจะคิดไม่ค่อยเป็น คำนวณไม่ค่อยเก่งนะครับ วันที่สองพฤษภานะครับหลักร้อยที่เราฟันธงให้จะเป็นเลขศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็นี่คือโครงสร้างตัวเลข จดไปดูได้ นะครับแต่ถ้าใครดูคลิปจบนะครับหลักร้อยจะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับมีวิธีตัดแล้วเลขกลุ่มนี้ คัดแล้วจะเหลือแค่สาม ตัวเลขเท่านั้นหรือว่าสามคู่ เวลาเราเอาหลักร้อยมาจับก็จะเป็นเลขสามตัวอยู่สามคู่เท่านั้น เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับในขั้นตอนต่อไปนะครับ ส่วนใครนะครับที่ดูแล้วไม่เข้าใจหรือว่าสงสัยนะครับเราสามารถแอดไลน์มาปรึกษากันได้นะครับเบอร์นี้ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ สี่ แปด หนึ่ง สอง สาม นะครับเบอร์นี้เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์นะครับ ตรงไหนที่ดูแล้วไม่เข้าใจก็แอดไลน์มาปรึกษาได้ นะครับหรืออยากจะพูดคุยกันก็โทรมาได้นะครับเป็นเบอร์เดียวกัน นะครับโทรมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมรับผมอธิบายให้ ถ้าดูไม่เข้าใจนะครับ เดี๋ยวผมจะย้อนให้ดูสัก สองสาม งวดนะครับให้พอเข้าใจแล้วก็เดี๋ยวจะทำวันที่สองให้เลยว่าจะเป็นเลขตัวไหนบ้าง เตรียมปากกากระดาษจดแล้วก็ไปเลือกลอตเตอรี่ไว้แต่เนิ่นๆใกล้ๆจะหายากนะครับผม สูตรของเรานะครับ จะมีเลขนำโชคอยู่ตัวหนึ่งที่เราต้องตั้งทุกหลักนะครับ ก็คือเลขห้านั่นเอง เลขห้านะครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยตั้งเหมือนกันหมด แบบนี้ แล้วก็ตั้งบวกไว้ ตั้งบวกไว้นะครับแบบนี้ แต่ทีนี้จุดที่เราต้องจำนะครับเพราะเลขห้าทุกคนตั้งได้อยู่แล้วนะครับจุดที่เราต้องจำนะครับดูดีๆนะครับฝั่งหลักร้อยนะครับ ให้เราวงไปที่หลักหมื่นรางวัลที่หนึ่งจุดแรก แล้วก็หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่ง ไปบวกหลักร้อยครั้งที่หนึ่งเลขหน้าตรงนี้ จำให้ดีนะครับนี่คือจุดที่เราต้องจำนะครับ เลขออกมาปุ๊บเราก็วงตัวนี้วงตัวนี้บวกกันนะครับนี่คือหลักร้อย หลักสิบให้ทุกคนวงไปที่หลักหมื่น ไปบวกหลักร้อยรางวัลที่หนึ่ง แล้วก็หลักร้อยครั้งที่สองเลขหน้าตัวนี้ ทุกครั้งหลักสิบก็จะเป็นตรงนี้ หลักหน่วยหลักสุดท้ายจะจำง่ายหน่อยจะมีแค่สองจุดก็คือหลักร้อยกับหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนั่นเอง จำง่ายหน่อยนะครับหลักหน่วยนะครับ วิธีการตั้งตัวเลขนะครับ เลขสองตัวนี้มาตั้งได้เลย สามบวกสี่ก็ได้เจ็ดก็มาตั้งตัวนี้ สองบวกแปดได้สิบก็คือศูนย์ ตรงนี้เลขแปดก็มาตั้ง สี่กับศูนย์นะครับยกมาตั้งได้เลยนะครับสี่แล้วก็ศูนย์ ขั้นตอนต่อไปเราก็บวกร้อยมาลัยนะครับแบบนี้ สองบวกห้าได้เจ็ด ห้าบวกเจ็ด สิบสอง เจ็ดบวกสองได้เก้า ได้ศูนย์ได้หนึ่ง ได้สองแล้วก็ได้สามแบบนี้ นี่คือหลักร้อยนะครับยืดให้ครบห้าตัวนะครับหลักสิบก็เหมือนกันนะครับให้ครบห้าตัวนะครับได้ห้า บวกกันได้สิบสามนะครับบวกกันได้ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งแล้วก็สองแบบนี้ จะมีห้าตัวนะครับหลักร้อยหลักสิบนะครับส่วนหลักหน่วยหลักสุดท้ายนะครับ เก้า ห้า แล้วก็สี่ ห้า หก เจ็ด แปดแล้วก็เก้า สังเกตดีๆนะครับหลักร้อยหลักสิบมีห้าตัวนะครับส่วนหลักหน่วยจะมีหกตัวแบบนี้ นะครับจะมีหกตัวแบบนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเราไปเลือกไปเสี่ยงโชคทั้งหมดไปซื้อลอตเตอรี่ทั้งหมดเนี่ยมันเยอะมากถ้าจับคู่กัน นะครับ เราต้องหาตัวช่วยก็คือตัวตัดนั่นเอง ผมจะพาไปตัดที่หลักหน่วยก่อนนะครับเราจะเลือกออกให้น้อยที่สุด ให้ทุกคนมองไปที่ หลักสิบครั้งที่สอง ของฝั่งเลขท้ายตรงนี้แค่ตัวเดียว นะครับ แบบนี้เป็นเลขสี่ นะครับเป็นเลขสี่นะครับ ให้เพิ่มไปหนึ่งแต้มได้เลยนะครับเป็นเลขห้า ดูดีๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลขตัวไหนนะครับให้เพิ่มไปหนึ่งแต้มได้เลยนะครับ แบบนี้เป็นเลขสี่นะครับเพิ่มไปหนึ่งก็เป็นเลขห้า เมื่อได้เลขห้าแล้วนะครับ ทุกคนก็ไปเลือกได้นะครับ วิธีการเลือกก็คือเลือก เลขคี่นะครับ เลือกตามที่ตัวนี้ออกมานะครับถ้าเป็นเลขคี่เลือกเลขคี่ไว้ถ้าเป็นเลขคู่เลือกเลขคู่ไว้แบบนี้เลขคี่ เลขคู่ตัดออกไป ดูดีๆนะครับตัวนี้เป็นตัวเลือกนะครับเป็นเลขอะไรก็ช่างนะครับให้เพิ่มไปหนึ่งแต้มแล้วก็มาเลือกเอา สรุปแล้วเราฟันธงเลขห้าเลขเจ็ดเลขเก้านะครับ ห้า เจ็ดแล้วก็เก้าแบบนี้ นี่คือหลักหน่วยในงวดถัดไป ทีนี้เราจะไปเลือกเลขสามตัวยังไงนะครับไม่มีหลักร้อยกับหลักสิบ นะครับเราก็ต้องไปหาหลักร้อยหลักสิบมาวางนะครับ เลขนำโชคนะครับเอามาตั้งได้เลย เลขนำโชคนะครับมาตั้งได้เลย นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งครับฝั่งหลักร้อยบวกกันได้เก้าก็นำมาวาง หลักสิบบวกกันได้ห้านำมาวาง แล้วเราก็บวกกันนะครับห้าบวกเก้าได้สิบสี่ หลังจากได้สี่แล้วนะครับให้ทุกคนนะครับยืดแต้มไปทั้งหมดห้าแต้มนะครับแบบนี้ ห้าบวกห้าได้สิบคือศูนย์นะครับยืดแต้มไปทั้งหมดห้าแต้มก็จะได้เท่ากับเลขห้า บวกได้เท่าไหร่ยืดไปห้าแต้ม วิธีการเลือกง่ายๆดูดีๆนะครับวิธีการเลือกนะครับสังเกตไหมครับตัวที่ซ้ำกันจะมีแค่ตัวเดียว คือเลขเก้า ฟันธงไปที่หลักร้อย ตัวที่ซ้ำกันจะมีแค่ตัวเดียวนะครับสังเกตดีๆนะครับ ก็คือเลขศูนย์ ฟันธงไปที่หลักสิบ เราก็นำเลขเก้าเลขศูนย์ตัวนี้นะครับไปจับคู่กับเลขหลักหน่วยที่เราเลือกไว้นะครับก็จะเป็นเลข เก้าศูนย์ห้า เก้าศูนย์เจ็ด และก็เก้าศูนย์เก้านั่นเอง ทุกงวดเวลาทำออกมาแล้วก็จะได้เลขสามคู่แบบนี้สามชุดนั่นเอง สิบหกมีนานะครับเราก็ไปลุ้นวันที่หนึ่งเมษายนนะครับเก้าศูนย์เจ็ด เห็นไหมครับเก้า ศูนย์แล้วก็เจ็ดนี่คือตัวที่ถูก นะครับ คิดแบบนี้ทุกงวด จุดนี้ทุกงวดมาดูงวดถัดไป ดูงวดถัดไปนะครับ เราก็ต้องเลขห้าทุกงวด ตั้งเลขห้าทุกงวด นี่เป็นเลขนำโชคของเราแล้วเราก็ตั้งบวกไว้ ตั้งบวกไว้ แล้วก็ตั้งบวกไว้ จุดเดิมนะครับคงจำได้เมื่อสักครู่นี้นะครับวงไปที่หลักหมื่นรางวัลที่หนึ่ง หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งบวกหลักร้อยครั้งที่หนึ่งเลขหน้าตรงนี้บวกกัน นะครับฝั่งหลักสิบก็เหมือนเดิมนะครับหลักหมื่นรางวัลที่หนึ่งบวกหลักร้อยรางวัลที่หนึ่ง แล้วก็หลักร้อยครั้งที่สองเลขหน้า หลักสุดท้ายหลักหน่วยมีแค่สองจุดจำง่ายๆนะครับหลักร้อยกับหลักหน่วยนั่นเองของเลขหน้านะครับ เห็นไหมครับคิดไม่ยากนะครับ แปดมาตั้ง เจ็ดบวกหนึ่งได้แปดก็มาตั้ง แปดบวกเก้า สิบเจ็ด เลขเก้ามาตั้งตรงนี้หนึ่งกับหนึ่งก็มาตั้งได้เลย แล้วก็บวกร้อยมาลัย แปด ห้า สิบสาม ห้า แปด สิบสาม สาม สามได้หก หกเพิ่มเป็นเจ็ด เจ็ดเพิ่มเป็นแปด เป็นเก้าแล้วก็เป็นศูนย์ครบห้าตัวเราก็หยุดนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเกินนั้นมันเยอะมากนะครับเวลาจับคู่กันนะครับ หลักสิบก็เช่นกัน ตัวนี้บวกกันได้สิบสองนะครับตัวนี้บวกกันได้ สี่บวกกันได้หก หกเพิ่มเป็นเจ็ด เป็นแปดเป็นเก้าแล้วก็เป็นศูนย์ได้ครบห้าตัวก็หยุด หลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับจะมีหกตัวนะครับหนึ่งบวกห้าได้หก หนึ่งบวกห้าได้หก บวกได้สิบสอง สองเพิ่มเป็นสาม สามเพิ่มเป็นสี่เป็นห้าเป็นหกแล้วก็เป็นเจ็ดให้ครบหกตัวแล้วก็หยุดแค่นั้นเอง นี่คือเป็นโครงสร้างตัวเลขในแต่ละหลักนะครับห้าตัวห้าตัวและก็หกตัวนั่นเอง วิธีการตัด จำได้นะครับที่ผมเอาวงเอาไว้นะครับคือตำแหน่งนี้ แบบนี้เป็นเลขเก้านะครับ เราก็เพิ่มแต้มออกมานะครับ ก็จะได้เท่ากับเลขสิบนั่นเอง เพราะฉะนั้นเลขสิบก็เป็นเลขคู่นะครับเราก็วงไปที่เลขคู่แบบนี้ คี่เราก็ตัดออกไป สรุปแล้วเราก็ฟันธงหลักหน่วยเป็นเลข สอง สี่แล้วก็หกนั่นเอง หลักร้อยห้าตัวจะเลือกตัวไหนนะครับหลักสิบห้าตัวจะเลือกตัวไหนนะครับเลขนำโชคของเราตั้งเข้าไป เลขนำโชคของเราตั้งเข้าไปนะครับ เลขนำโชคของเราเป็นเลขห้านะครับต้องตั้งทุกครั้งนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับไปดูที่ หลักร้อยก่อนนะครับงวดนี้บวกกันได้เลข ห้า ไม่ใช่เลขห้านะครับบวกได้เลขสี่นะครับอย่าบวกเลขผิดนะครับมีวิธีบวกนะครับบวกได้เลขสี่นะครับ หลักสิบบวกกันได้เลข สิบก็คือศูนย์ แล้วเราก็บวกคู่ของมันนะครับห้าบวกสี่ได้เก้า เพิ่มไปห้าแต้มจะเท่ากับสิบสี่ก็คือสี่นั่นเอง ห้าบวกศูนย์ได้ห้า เพิ่มไปห้าแต้มนะครับก็จะได้เท่ากับเลขศูนย์นั่นเอง นะครับวิธีการเลือกก็เหมือนเดิมนะครับสังเกตดีๆนะครับจะมีตัวที่ซ้ำกันแค่ตัวเดียวคือตัวนี้ ฟันธงไปที่หลักร้อย จะมีตัวที่ซ้ำกันตัวเดียวนะครับคือ ไม่ใช่ห้านะครับเป็นเลขศูนย์นะครับ ฟันธงไปที่หลักสิบ เราก็นำเก้าศูนย์ตัวนี้ เก้าศูนย์อีกแล้วนะครับเมื่อสักครู่ก็เก้าศูนย์นะครับเก้าศูนย์อีกแล้ว เอามาตั้งข้างหน้านะครับเป็นเลขหลักร้อยกับหลักสิบนั่นเอง แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ ก็จะเป็นเลขสามตัวอยู่สามชุดในแต่ละงวดก็จะได้ประมาณนี้ทุกงวดเลยนะครับ หนึ่งเมษาออกสิบหกเมษายนนะครับเพิ่งออกไปสดๆร้อนๆนะครับ เลขเกือบออกซ้ำกันนะครับออกเก้าศูนย์เจ็ดแล้วก็มาออกเก้าศูนย์หก นี่คือผลงานนะครับกับสูตรตัวนี้ นะครับตัวเลขจะเหลือแค่สามชุดเท่านั้นนะครับแต่เราต้องรู้จุดนี้ แล้วก็รู้จุดนี้ นี่เป็นจุดที่เด็ดนะครับสำหรับท่านใดที่ชอบเสี่ยงโชคชอบซื้อลอตเตอรี่นะครับ ผมจะส่งไปให้นะครับ ไม่ได้ชักชวนให้ทุกคนไปเล่นเหมือนกันหมดนะครับใครชอบเสี่ยงโชคชอบซื้อลอตเตอรี่ผมจะส่งไปให้นะครับ ผมจะส่งสูตรไปให้เลยนะครับจะได้คิดเองทำเองได้ นะครับเพราะว่าผมต้องวงทุกจุดไปให้ ทุกจุดไปให้ตัวตัดตัวนี้จะจำง่ายหน่อยนะครับแต่จะเพิ่มตัวนี้ไปด้วยว่าตัวไหนบวกกันมาวาง ตัวไหนบวกกันมาวางมีวิธีคิดนั่นเอง ได้รับสูตรแล้วก็ไปนั่งคิดเองทำเองได้นะครับ ส่งให้ทุกคนเฉพาะใครที่ชอบเสี่ยงโชคชอบซื้อลอตเตอรี่นะครับ แอดไลน์ปรึกษากันได้นะครับศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ สี่ แปด หนึ่ง สอง สาม เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์นะครับ หรือใครสะดวกโทรพูดคุยกันก็โทรมาได้เป็นเบอร์เดียวกัน ยินดีให้คำปรึกษาให้คำแนะนำนะครับ เราช่วยดูแลให้คำปรึกษาเรื่องวิธีการคิดการคำนวณตัวเลขนะครับอันนี้ถ้าใครชอบคิดชอบคำนวณนะครับ แล้วก็ช่วยสรุปตัวเลขให้ด้วยนะครับเวลาเราไปเลือกลอตเตอรี่สักใบหนึ่งจะเลือกตัวไหนดี นะครับไม่ต้องไปเสี่ยงทั้งหมดก็ได้ นะครับทั้งชุดนี้ก็อาจจะเยอะไปสำหรับคนที่ทุนน้อย นะครับเพราะว่าสูตรถ้าเราตัดออกมาแล้วนะครับเลขก็จะได้สามชุดเท่านั้นเองนะครับ แค่เรารู้ตำแหน่งนี้นะครับ ผมจะเฉลยไปกับสูตรที่ส่งไปให้นะครับสำหรับใครชอบเสี่ยงโชคชอบซื้อลอตเตอรี่ก็ติดต่อเข้ามานะครับผมส่งให้นะครับ เอาล่ะเรามาดูงวดหน้ากันนะครับ เรามาดูว่าวันที่ สองพฤษภาคมคิดได้ตัวไหนบ้างนะครับเราก็ตั้งเลขห้าเหมือนเดิมนี่แหละ เป็นเลขนำโชคของเรา นะครับแล้วเราก็ตั้งบวกไว้ ตั้งบวกไว้ จุดก็ใช้จุดเดิมนะครับวงไปที่หลักหมื่นรางวัลที่หนึ่งเพิ่งออกไปทุกคนคงจำได้นะครับ หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งบวกหลักร้อยครั้งที่หนึ่งเลขหน้า นี่คือหลักร้อยจุดที่เราต้องใช้ทุกงวด หลักสิบวงไปที่หลักหมื่นไปบวกหลักร้อยรางวัลที่หนึ่ง แล้วก็หลักร้อยครั้งที่สองของฝั่งเลขหน้านั่นเอง หลักสุดท้ายจำง่ายหน่อยนะครับสองจุดหลักร้อยกับหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขหน้าแปดมาตั้ง หกบวกหกได้สิบสอง แปดบวกเก้าสิบเจ็ด ตัวนี้เลขหกมาตั้ง นะครับ หกกับศูนย์มาตั้งตัวนี้ได้เลยนะครับหกกับศูนย์แล้วเราก็บวกร้อยมาลัย แปดบวกห้า สิบสามนะครับห้าบวกสองได้เจ็ด สามบวกเจ็ดได้สิบคือศูนย์ ศูนย์เพิ่มเป็นหนึ่งเป็นสองเป็นสามแล้วก็เป็นสี่ จดไว้ดูได้เลยนะครับนี่คือหลักร้อยวันที่ สองพฤษภาคมนะครับคืองวดหน้า ห้าบวกเจ็ด สิบสอง ห้าบวกหกได้สิบเอ็ดคือหนึ่ง สาม สี่ ห้าหก เจ็ดนี่คือหลักสิบ หลักสุดท้ายบวกได้สิบเอ็ดบวกกันได้หกเอ่อได้ห้านะครับอย่าบวกเลขผิดนะครับ หกบวกห้า สิบเอ็ดคือหนึ่ง ห้าบวกศูนย์ได้ห้านะครับบวกกันได้หกนะครับหกเพิ่มเป็นเจ็ด เป็นแปดเป็นเก้าเป็นศูนย์แล้วก็เป็นหนึ่งนี่คือหลักหน่วยหลักสุดท้ายนั่นเอง ผมบอกไว้เลยนะครับถ้าจับคู่ทั้งหมดนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบชุดนะครับมันเยอะมาก นะครับเราจะตัดที่หลักหน่วยนะครับ จับได้นะครับตัวนี้เป็นเลขห้านะครับเลขห้าเพิ่มมาอีกแต้มหนึ่งก็เป็นเลขหกนั่นเอง นะครับทุกคนก็พอจะทราบแล้วนะครับว่าจะต้องเลือกตัวไหน เลขหกเป็นเลขคู่เราก็ต้องเลือกเลขหกเลขแปดเลขศูนย์นั่นเองเลขคี่เราตัดออกไป ถ้าพลาดพลั้งไปออกเลขคี่ก็ต้องขอโทษขออภัยแต่ตามตามสูตรแล้วนะครับเลขจะต้องออกเลขคู่แบบนี้แหละ เพราะว่าสูตรนี้ยังไม่ผิดนั่นเอง นะครับ เราก็นำเลขหลักหน่วยมาตั้งนะครับตั้งรอไว้เลยนะครับเลขหก เลขแปดแล้วก็เลขศูนย์นั่นเอง นี่คือหลักหน่วยวันที่ สองพฤษภาคมนะครับ งวดที่จะถึงนี้นะครับ ทีนี้ หลักร้อยล่ะ เราก็นำ เลขนำโชคมาตั้ง เราก็เลขนำโชคมาตั้ง ตรงนี้ผมจะเฉลยไปกับสูตรที่ส่งไปให้นะครับ อย่างที่บอกไว้ส่งให้เฉพาะใครที่ชอบเสี่ยงโชคชอบซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับ สูตรที่ส่งให้จะมีคำอธิบายทุกตำแหน่งทุกจุดนะครับโดยเฉพาะจุดนี้จะมีบอกไปด้วยตัวไหนบวกกันมาวางตัวไหนบวกกันมาวางนะครับ เลขห้าตัวนี้จะมีแค่ตัวเดียว จะมีแค่หนึ่งเดียวนะครับ เลขห้าตัวนี้จะมีแค่หนึ่งเดียวเท่านั้น นำมาวางข้างหน้าจะเป็นเลขสามตัวนะครับแล้วหลักหน่วยก็จะเป็นเลขหก แปด ศูนย์จะเป็นตัวไหนนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวตัดสินนะครับ เฉพาะท่านใดที่ชอบเสี่ยงโชคชอบซื้อลอตเตอรี่ อยากคิดเป็นอยากได้สูตรไปคิดเองผมยินดีคำแนะนำนะครับส่งไปให้คิดเองนะครับผมไม่ได้ส่งให้ทุกคนนะครับ เราสามารถดูได้ศึกษาได้เรียนรู้ด้วย นั่งคิดนั่งคำนวณนะครับศึกษาเป็นแนวทางได้แต่ไม่จำเป็นต้องเสี่ยง นะครับแต่ถ้าใครชอบเสี่ยงโชคนะครับ อยากคิดเป็นอยากถูกรางวัลเหมือนคนอื่นเขานะครับงวดที่ผ่านๆมานะครับก็ติดต่อเข้ามานะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ สี่ แปด หนึ่ง สอง สาม นะครับเบอร์นี้เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์นั่นเองนะครับ หรือใครอยากพูดคุยกันก็โทรมาได้เป็นเบอร์เดียวกัน ส่วนตัวเลขตัวนี้ที่ผมจับคู่ให้ก็มาจากเลขที่เราคำนวณนี่แหละนะครับหลักร้อยจะเป็นศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นี่ครับ หลักสิบ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หลักหน่วยก็เป็นหก แปด ศูนย์ก็คือศูนย์ หก แปดนั่นเอง ที่ผมจับคู่ไว้ให้นะครับเพราะว่าบางท่านก็อาจจะมีกำลังทรัพย์ที่จะไปเสี่ยงโชคทั้งหมดได้ไปซื้อลอตเตอรี่ได้ก็ลองพิจารณาดู แต่สำหรับท่านใดที่มีทุนน้อยนะครับอยากจะฟันธงแค่สามตัวนะครับก็ติดต่อเข้ามา ในสูตรจะมีคำเฉลยวิธีคิดทุกอย่าง นะครับอยากได้สูตรไปคิดเองก็ติดต่อเข้ามาตามเบอร์นี้นะครับผม ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามช่องของเรามาโดยตลอดนะครับแล้วก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับน้ำใจที่แบ่งปันกันเข้ามานะครับงวดที่ผ่านมาก็ถูกกันทุกคนนะครับผม ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับช่องของเรานะครับ สูตรดีสูตรเด็ดนะครับเลขสรุปแม่นๆนะครับมีมาแบ่งปันทุกงวดไปนะครับ ท้ายสุดก็สุดท้ายนะครับก็ต้องกล่าวคำว่าโชคดีนะครับไม่เจ็บและก็ไม่จนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ